เนาะ
แดดมันส่องด้วยประมาณบ่าย 2บ่าย 3อ่ะ บ่าย 3ไอ้กระทงตัวไหนในเปียกเนี่ยค่ะเนี่ย
ไปสองหมดไปสัตว์ตัวไหน
หมายถึงมันไม่ส่องได้ยังไงก็มันไม่มีอะไรบัง มันส่องไม่พูดถึงนะ
อ๋อแต่ที่ส่งอยู่แล้วก็มานั่งกับกวางแน่จุ๊บแน่เนาะ ที่ไปให้ไปก็ไปวาแน่นั่งปะตะตัดดิน ไอ้มาสัตว์ สัตว์ตรงนี้ ถ้าเป็นฝึกกูดาว เนื้อตัวนี้ น่ารักจังเลย ขอบคุณจ้าเลย
นี่ <laughs> ทำไมเสียงหวานเนี่ย ฮะ
เดี๋ยวเอา มาก็ต้อง
อืม
<laughs> มาเราก็ดูเดียว
<laughs> เออ ยิงรถจูจี้จูจี้บ่ ยิงรถจูจี้จูจี้สำเนียงเป็ดแล้วสำเนียงเป็ดตื่น
อืมอืมอืม อันตอนปลากัว แต่ปลาก็กระไปอ่ะ ไอ้ลึกเลยดินั่นน่ะที่มองกูนะ
อะไร
ว่า
ให้โยนทิ้งแล้วไหมเอ้ย
ดูแล้วเว้ย น่าเปล่ากูนะ ไอ้โอ้นอตู้
ให้โยน อ๋อโยนทิ้งไปนู่น
ไหนอยู่ตรงไหนเจอ
นู่นตรง
เลย อุ้ยนี่มันนี่ เฮ้ยดิบอล อ่ายูเอแล้วไปแล้วอันนี้เป็นเรื่องเรียบปีบักเลยไอ้ นี่เรียกว่าแสดงละครไปเลย มันไม่ไปบดิงแสดงเลยไหมแต่จะแสดงตอนไหนก็ไม่รู้เลยแม่
ให้เปลือกได้ไหม
แต่คือให้เลย
โอ้ยบงแม่มัดบองน้ำมัดให้นึ
อืม
มัดก็ได้อ่อนเลยหนอ แม่พกแป้งอยู่นะพกโจระบายปั๊ม
อยู่ก็ได้ไปอยู่บนกระโดดนึกไหมปะจู่
ฮะ
ก็ล่ะ
ก็เหรอ
ไปอยู่บนกระโดดนึก
บอยเหรอ
กาหลอมดิ เยอะ ไอ้ตัวนี้อยู่ ในตักมัน เกิดนี่ พลุกับพลุเรื่องการจริงตะกับตะ นอกจากไปก็ได้จีสรุปไอ้
ไอเสิร์ฟมอละไม่นี่
เอ้ย เนี่ยไปปกติคนนี้พอดีเลย
พอดีว่าถ้าปิดนี่ ทางตู้แบบปิดเออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันก็เสียอยู่
เนี่ย
หึ
เนี่ย
ต้องบอยเรียกเรียกตัดทีละหมอคนเอา
ที่ เนี่ยที่เบรก
เออนั่นน่ะก็เอาบุญปิดไปแล้ว บอกบุญปิดเน่าไงเนี่ยจู้เน่าบุญปิด
ในปากมาในเนาะ มันดี
โอ้ย บึเตะเฮ้ย โอ้เตาพุ่งเลย โอ้ยเนาะ นับตัดไปแม่หน่อย น้อยตัดขว้างมาหน่อย แม่เนาะคุณเอาไปบนดิ
ปังบังโร
โอ้ดีนี่ซัดใจเน่เน่ใช่เน่เน่ ใช่เน่นะ โอ้พอดีเลยทีไหม นับปล่อยนี่เอ้ย เอ้ย ก็ได้กอดความสุขทำอร่อยเออ
ทำไงนะ
อร่อยบุญลัก อืม
งวดก็บาหางวดไม่เอ้ย ว้าว
ไอ้พี่
อัดผมพี่
จิจูแล้วอยู่เดินวะ <laughs> จูเมละจูเมเทินฮะเนาะ
แน่ ได้ไหม
ได้
ปัดผมพี่
ไอ้ปัดจีนะ เอาละละ
ไอจีนาขึ้น ไอ้ก็เริ่มจอทิศนึงมองไอ้จีจูบพูดเถอะ
<laughs>
ไอ้โบยโบยชื่อมันก็ตั้งมาละหัวเราะทำไมเดี๋ยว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 เ
เค้กไอ้ประเกิด เค้กก็ไม่มีด้วยไง มันไม่ตะงากลับมาแล้วน่ะ
ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มากินเอาบลบจุเออตะงา แล้วก็บอยเป็กบอยมานะเนาะแม่บออนปละวะ อุตส่าห์เตะหงกี่ยังวะ ก็เค้กซ้ำ โอ้ย
ไอ้
อืม
คืออะไรเนี่ย
พอดีแล้ว เกิดคนเสียบซื้อ
เดี๋ยวไอ้กระปังปุปังหมอบกูสิกู ลาทังกี้ก็รูดรูดกูได้จีเนี่ย
ใช่เพราะว่าเดทมันจะส่งมาทางนี้ไง เดี๋ยวคุณดูมันก็ส่ง
นี่มันต่ำนิดหน่อย
พอเป็นหยังพอดีแล้ว
ถ้าเอานี่ถ้า
อย่าว่าได้ออเกินมองไอออเกินนะบอกว่า เมื่อกี้ทางหน้าสงัดเตี้ยเลยเฮ้ยนี่
โอเคเฮ้ยเก๊กอยู่หรอ
น่ะ
จ้าจ้า กินดาวฟัก
อืมเสียงไหน ตรงเสียง
เฮ้ยก้อย ไปสิคนเล่นมั้ง
เออ
แทงปังรถอาคีเบาเบา เบาเบา เยอะ มารถดีเนี่ยโบโบรถตู้ที่กูเนี่ย
โกเน่เฮ้ยเฟย ไม่ว่ามักคือบอกคือลุด้วยไม่จากกูไง เฟย
เดี๋ยวจะกลับมาถ้าชาติต้องการ
เฟย เฟย มานี่ เยอะเยอะเยอะ เร็ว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  เฟยเฟย ดู อุ้ยหนอ บุญรัก ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านเลย ทักทายวันอังคารนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋ามาแล้วนะคะ เปิดตลาดแล้ววันนี้นะคะ น้องบุญรัก <laughs> ดูบุญรักอารมณ์ดีมาก ควานไม้ไปเอาดินมาให้เล่น เอ๋ยสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ ดูโชว์งา โชว์หน้าหล่อๆค่ะแม่ๆผลไม้เช่นเดิมนะคะ แม่ๆจ๋า20 ตะกร้านะคะ ผลไม้รวมนะคะ แม่จันทิพย์กับน้องบุญรักนะคะ วันนี้น้องควานพามาเปิดตลาดผลไม้ออนไลน์นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าแวะสนับสนุนนะคะ แวะป้อน แวะเลี้ยง แวะพูดคุยทักทายกันก่อนได้นะคะ ดูหันดากให้โอ้วันนี้อารมณ์ดีมาก อารมณ์ดีทุกวันค่ะแม่ๆอารมณ์ดีสุดๆเขาอาบน้ำแล้วแล้วเขาก็ปะแป้งเขาก็เลยกรี๊ดกราด เขาก็เล่นดินเหมือนกันนะ แวะสนับสนุนผลไม้ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ขาย20 ตะกร้าต่อวันนะคะ สวัสดีวันอังคารนะคะ สองแม่ลูกอยู่หมู่บ้านช้างบ้านหนองบัวนะคะ อยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้แม่จันทิพย์ไม่ได้ไปทำงานนะคะแม่ๆอยู่บ้านนะคะแวะสนับสนุนผลไม้น้องกับแม่ด้วยนะคะ1 ตะกร้า50 คะแนนนะคะแม่ๆมีกล้วยนะคะ มันแก้วแตงกวาข้าวโพดนะคะ ดูเขาทำเขาบนสูงดิแม่จันทิพย์นี่ แม่จันทิพย์จะทำ อะไรนั่นหูผึ่งแท้ล่ะ ตัดหญ้าเพิ่งเสร็จ แล้วก็ทำผลไม้เพิ่งเสร็จค่ะแม่ๆมาช้านิดนึงค่ะวันนี้ ควานไม้เพิ่งกลับไปอาบน้ำ แวะสนับสนุนผลไม้น้องกับแม่ได้นะคะ อาบน้ำแล้วก็มาตัดหญ้าเพิ่มนะคะ ตรงไอ้น้อยๆเนี่ยไหม นั่นแหละค่ะ อุ้ยนึกว่าหมาอาเฟย เฟย สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับ แม่จันทิพย์เล่นดิน ฝุ่นเด้แม่จันทิพย์ ผลไม้สดใหม่ทุกวันนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า แวะสนับสนุนนะคะ แวะป้อนด้วยนะคะ พูดคุยทักทายกับน้องควานก่อนได้นะคะ แวะป้อนผลไม้แม่จันทิพย์กับเด็กชายบุญรักษ์ได้นะคะ ผลไม้ออนไลน์นะคะ วันละ 20 ตะกร้านะคะ 1 ตะกร้า 50 คะแนนนะคะ ผลไม้หวานๆมาแล้วนะคะ เมตตาสนับสนุนได้นะคะ แวะเปิดออเดอร์แรกนะคะ ป้อนน้องกับแม่ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยจ้า เนาะบุญรัก นั้นโตติ๊ก สวัสดีวันอังคารนะคะ 1 ตะกร้า 50 คะแนนนะคะ ออเดอร์ 20 ตะกร้านะคะ คุณพ่อคุณแม่ ยินดีต้อนรับนะคะ แวะเปิดออเดอร์แรกนะคะ ป้อนน้องกับแม่ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ออเดอร์ 20 ตะกร้านะคะ 1 ตะกร้า 50 คะแนนนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เมตตาสนับสนุนผลไม้น้องกับแม่ด้วยนะคะ อยู่กับคุณแม่จันทิพย์แล้วก็น้องบุญรักษ์นะคะ จันทิพย์อายุ 33 ปีนะคะ บุญรักษ์อายุ 1 ขวบ 8 เดือนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ คอมเมนต์ได้นะคะ ร้อนแล้วนะแม่แม่ไม่หนาวแล้วค่ะร้อนแห้ง ร้อนจนปวดหัว <laughs> เพราะว่ามันร้อนจริงๆ มันไม่มีลมเลยมันอ้าว นั่น บอกแล้วไง เสียงเขาดีด้วยเด้ ยะยาม ผลไม้เสริมนะคะแม่แม่แวะป้อนแม่จันทิพย์ได้นะคะ ผลไม้บำรุงคุณแม่จันทิพย์นะคะ เป็นผลไม้เสริมนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะมี20ตะกร้านะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ อยากสนับสนุนนะคะ แวะเปิดออเดอร์แรกนะคะ ให้น้องบุญรักษ์กับแม่จันทิพย์ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ยังไม่ได้ออเดอร์สักตะกร้าเลย ทักทายวันพฤหัสนะคะ <coughs> หนึ่งตะกร้า50คะแนนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ลูกกินนมอยู่ ลูกเขามีมิมอยู่นะแม่แม่ ป้อนผลไม้เด็กชายบุญรักษ์ด้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ วันนี้อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปทำ หรือว่าวันไหนที่แบบแขกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บุญรักษ์เขาทำหน้าอะไรนั่นเขาง่วงนอนบ่ โอ้ยเนาะ ควานด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ใช่ไหมคะ อุ๊ย ถ้าคุณแม่เอามาหนูได้ไปก่อน หรือว่าเราจะรอขายก่อนไม่รอไปเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวเรา ก็เราขายไปก่อนสมมติว่าคุณแม่แบบรอคุณแม่ คุณแม่จะขายไป ถ้าวันนี้มีคนป้อนเราก็จะได้เอาออเดอร์ของคุณแม่ไปป้อนพรุ่งนี้ไง หรือไม่เราก็ป้อนพรุ่งนี้เลยก็ได้ไม่มีใครเลยเราค่อยป้อน ใช่ไหมคุณ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ